จากพี่จากน้องครับเอายอดปัจจัยบุญน้ำลูกน้ำเต่ากำลังยางเด้อพี่น้องเบิ่งแย่งเอาครับ
เอ็นหามึง
ยังอีกอ่ะ ไม่อย่าง
ว่าจะบอกน้ำไผ่ดอกกูเมีย
เมียยางว่าเนี่ยติยาย
เมียเลขออกแล้วนี่นะ
มาสิว่าถือจังหวัดแท้เลขที่ไหนเนาะเนี่ย
กันว่าอันก็บ่ออก
อันตัวอีก
บ่อันก็บ่ออก
เออ
บ่อันจักตัวงวดนี่
เออว่ามีตัวอันเลย
อันซื้อบ่ถือคือซื้อนี่ล่ะ
พี่น้องเขากับมีอิ่มซิมคือกันมื่อนี้ยายถามแล้วไม่ได้ถือเลขเลย
ที่บ่มีผู้ถือสามหัวมาเตาะ
ไปยัง
คนจนจะวนกันเด้อมื้อนี้เด้อ
มาแล้วนี่พี่น้องน้องซิมเนี่ยเพิ่นกินฮอดระเบียบวาทะศิลป์ได้มากเกือบสุปี
นี่ มาจักปีแล้วล่ะ
โอ้ยหลายปีติดต่อกันแล้วถามข้าวพี่น้องไม่เพียง
นี่เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องอำเภอโนนสง่าพี่น้องบ้านหนองสิมหลายๆอายุดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
โอ้ยคือสิแมนบ่มีแห้งดอก
ไอ้เจ้าว่าถือเลข
คนมาถึงเรียกคนมันมีแห้งหรอกหา
ไอ้ลำลำรวยรวยเด้อ
เบื่ออะไรล่ะ
เออไอ้จักสั่นได้ไหมเนาะ ไอ้ถูกหวยชูงวดเด้อ
อันนี้กูพ่อหือดอกอันนี้
ไอ้สวดสวดตูนตูนเด้อ เตรียมเดินอาญาเถ่ามาได้กับห้องกันมาสวด
คนบ่มี คนบ่มีแห้งดอกอีหามึงคนมาถือเลขล่ำทุกปีทุกปีอะไรกันอะไร
ธรรมดาละก็ถือกระซ้ามันถอเขาออกยุทุงวดทุงวดดอก
กูอยากโทษไปหากองสลากอยู่ที่สัว
พวกหาเขาเป็นหยัง
เอาอีหาหมุนบ่หมุนบ่เป็นก็ลงมากูจะไปหมุนเองกูวางสิ ให้มันถือ
หน้าที่เขา
เป็นจังไดล่ะหาซื้อมือนี่อยู่ดีสบายบ่อยู่เย็นอยู่ซ่านกับไผเอ้ย
โอ้ยอยู่ผู้เดียวนี่แล้วเทพเลยเถ่ามาแล้วก็ได้ลูกเต้าเขาก็อยู่พ่อเขา
มันก็ธรรมดานั่นล่ะ
ลูกกูมาบางปีไม่กูดีใจว่าจันได้ว่ามันเนี่ยกูให้อย่าตายว่ะ
มึงจะมาให้น้ำมันเฮ็ดหยัง มันไปแล้วส่งกลับมันก็สิกลับมาใหม่ตัว
วะ ว่าให้แม่มันจะไหนมันลักท้องกูไปขายสองเซนกูเนาะ
เพื่อที่ได้ลักไปขายเงินมาบอกเงินมาฝากมึงดิ
เงินมัน เงินสแตกเราหมดแล้วก็ยากน้ำแม่ถึงตัวบาทเนี่ย เดี๋ยวตนตลกไส้กูเทศเอ้ยอายุห้าสิบปีจังได้เมียไม่ถูก
เอา คือสิว่าห้าสิบปีแต่ในเมียกูเป็นบ้าสิหา
มันเป็นกระเทยนี่แล้ว
ก็ใช่เอาเมียติเลย
เออเป็นกระเทยจนเฒ่าจังขึ้นมาอยากได้เมียกูก็เลยไปแต่งให้ได้แท่บ้านน้องสิมนี่ล่ะ
เออก็ดีปนอนไทยบ้านหนองสิมเพิ่นขยันทั้งนี้
อืมแต่ว่าลูกไผ่กูว่าเป็นคนเด้
เอา โอ้ยคือสิว่าบ่แม่นคน
มันเป็นอสมนี่แล้ว
กับปานันตัวมันก็ดีปานันตัวยังเก็บเป็นในร่วมก็ได้รักษามึงพาไปหาหมอ
ดีแม่มันหยังแม่แล้วลูกไผ่ผู้อื่นน่ะ
เอา
ลูกไผ่กูเป็นจะสร้างขึ้นที่ตายเนี่ยแค่นี้จะสแต็กตำหุ้งว่าพื้นงาอยู่ในบ้านคนตัว ขันว่ามาหยอดยุ่งไล่ว่าสันไปหยอดดีโพดเฮี้ยนพูนขันว่าอีหลามาหยอดเฮี้ยนงาเนี่ยยุ่งโตทอคุ้ยก็ว่ามาหยอดไอ้กูกูสร้างเอาไว้ แต่ตายาอันเขาเป็นสุขศาลากูก็ได้ซื้อมันกินได้เนี่ยบ่ให้กูฟรีจักเทียมเนี่ยขันว่ามาเฮี้ยนมาซาจิแลนเขาไปซอกสินไหมเสียไหมกูอยู่ในเฮี้ยนผมเห็นเมเต็งตะลูกกูไปแต่ละตนก็หยังเนี่ย
เออ
ก็คือลูกสาวกูลูกสาวกูจะเมียงนอกเนี่ยส่งเงินมากูใส่เดือนละสามหมื่นกว่ากูเลี้ยงลูกให้เขาผู้หนึ่ง
ก็ดีปานันตัวหา
พุ่นอยู่เมียงนอกอยู่ประเทศสวีพงษ์
อีปอบเอ้ยบ่มีดอกสวีทง
ไม่หยังสั่น
มีแต่สวีเด่น
เอาเงินก้อนนี่เร็ว น้ำผู้เบาเก่ากูนี่ล่ะ แม่มึงกำไปถามเมียจะมาฟุยเบิด
ขอบคุณค่ะโอ้
เออกินเขาวกับหยังมาปากกับท่านล่างกูเท่า บาดนี้ว่าเลี้ยงลูกกูนี่กูเลี้ยงหลานเนี่ยเขานี่หลานกูก็หูหูได้เพ่น
บอกให้ฟังความ
เบิดเลี้ยงมันบ่มีผู้ใดทอหรอกแค่ว่าน้องศิลป์นี่เลี้ยงหลานนี่เลี้ยงบ่ได้ดีซ้ำกูก็แล้วกันการเว้าการจากกับมวนมิแต่จากับจาเงินคำบ่เคยขอจะเกียร์ต่อหลานกู
ดี
บ่ได้
อีไม่ยัง อีไม่ยังอีไม่ยังอีไม่ยัง
จังมาถือหัวมันสักลงหันเนาะเพื่อนก็ถือเลขด้วยหมดเลยเด้อ มึงมาวนแม่มึงโดดมาแม่มึงหยังคนที่หัวอยู่ที่มึงโดดนั่น
ย้อนไม่ยังเนี่ย
ไม่กูซะนะ จ้า
ใส่ละฮะ
ถือมาจนตัวมึงโยนมาแม่มึงจังไดเว้ยผสมกูย่องมาหูจังได
โยนมากโยนขึ้นตัวเนาะโอ้ยมาอุ่นจากความอย่างเทิงเท่าเทิงบ่สดใส
ชดใช้แม่มึงเถ่าซ้ำกูไม่ได้สิตายอีกตัว
นี่ไง
หยังอีก
ไอ้ของเงินเนี่ย
หยังบาทนี่
ไอ้ของเงินเนี่ย
แม่มันก็ท่านสมมาพ่อบาทจะมาเมาเลี้ยงเงิน
อ้าวแม่พ่อบอกคอยโอนก็แม่จะเร็ว
สองร้อยทั้งหมดก้อนนี่เว้ย
สามหมื่นผุด
อีปอบเอ้ย กูบอกลานสองสามพันกับบ่ว่า
เช็ดเลขเพื่ออะไร
เร็วโอนไม่จำเป็นก็ซื้อแต่แต่เลขซื้อหาพ่อหาแม่มึงหยัง
หาเสียมันเถอะ
เอาเราถือจะแค่นี้ละ
กูก็ซื้อพ่อฟังนี่แหละกูไม่ได้ซื้อหลายนี่แหละ
ไหน
กูเสียหลังมาแต่ตะเลขก็มีเปลี่ยนงวดก้อนถูกตัว
ใส่ใส่ซื้อหลายไปไหน
ตัวตรงมันเนี่ยตัวตรงมัน หลายแม่ไม่หยัง
เอาอันนี้ดิ
ตัวกลับมันตัวเนี่ย เนี่ยอบตบ้านน้องชิมเบิดหลายก็กูอีก
พูดอย่างนั้นเพื่อนไหล
กูจะได้ไปเอาเลขน้ำกันด้วย
แล้วไม่ต้องไปกระป๋องฉันจะได้เดียว
มันถือนี่ละ
เอามาเอามา
อันนี้ดอกเงินบุถอออกจังเอาถอยละ
กูฉี่กูดี
เป้ามึงกับเสียกูได้เพียง
มึงว่ากับเราคนนี้
เออเขายุดเอาบุญเนี่ยสามมือสี่มือเนี่ยเขามาจ่ายเงินเนี่ยอบตเนี่ย
ไปยังสี่บ่
เออ
ไม่เป็นให้ครับ
สัญญาเลยล่ะกูจะให้ดอกมืออื่น
สัญญาเด้อ
อืม
จะตัวเด้อ
ตัวดอกละ
ตัวหมาสีเมียมึงเด้อ
ไปแม่ละเอาเงิน
ไอ้เดี๋ยวเงิน ที่ด่าล่าไง
ตัวออกมากับนี้กูจัดตัวเนาะ
ทายไปโลดลูกมันจะมันตายไปทายอีก
โอ้ยเราคืออะไร
กูมึงอาจจะตายก่อน
เจ้าเนี่ย
บ้านไปหา
ขอบคุณค่ะ
ตัว โอ้ยค่าเลขสามพันแปดมันก็ได้สี่สิบหนึ่ง
อันนี้ก็ยินยากแต่เดียว
ไปเอาเงินสนใจไหม
เอาได้รับการเบิดเอาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เท่านี้หามึง เผามันเนี่ยพระ
ไม่ไง
ยังอีก
ไม่อยากไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนกับเป็นหยังกับธรรมดาของมึงก่อนเป็นหยังไปโรงเรียน
คุณครูเราถามคอย
ถามมาจังไหนอีก
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นครูอยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
ผิดนอผิดเดียวอีหามมึงไปโรงเรียนมึงได้หยังบาด
ได้ผัว
ไปโรงเรียนได้ผัวปัดแต่บ้านน้องฉีมมาโลด
อายุนี่ก็เป็นบ่
เป็นเบิดบ้าน
เอาไปได้แต่ผัวได้ไหมไง
ยังอีก
ได้ฮอตลูก
เอากูส่งไปเยอะๆๆหาร้อยเอาลูกเอาเต้า
อ้าวมีหลานมาฝากเจ้าพ่อ
ฮะ
โอ้ยมาบอกกูเลี้ยงใจแท้เนี่ย
เด็กน้อยๆนี่ก็มีลูกไว้จากหาลานมึงแหม
ไปโรงเรียนนั่นสิได้ลูกมันกูไม่อยากอายคน
โอ้ยเด้
ไม่ยังอ่ะ
ไม่งั้นก่อน
หลานเจ้า
ผู้ให้คนนี้กูไม่ยำขอป้อนแม่มึงเด้อ
เอาหน้าคือเจ้าได้หรอ
โอ้ยกูแม่ในแนวกูผู้ดีเบิดซุ่ม
เออ
มันชื่อว่าจังไหนล่ะลูกมึงอ่ะ
อ่าของอาบน้องโส
ของอีตาเด
น้องสา
สาวิกา
สารเน่
ในสุดนักเรียนย่างดี
เออ
เป็นตะบอกน้ำข้นมาเป็นแต่ลูกมึง
ผู้จังว่าพ่อเป็นไผ
พอมันเป็นไผล่ะ
ทอมลาลากร
โอ้ยคนผู้ตกดีมาเสพลูกกี่ไร่
ได้เจ้าเนาะ
แล้วมาขวัญมาห้อมตรงนี้น้ำกูนางโลกนี้
ไม่ไง
อืม
ไม่ได้เบิ่งข่าวบ่
เอาอย่างอีก
เอาเขาคบคือผู้เฒ่านั่นเด้
อ๋ออยู่ชัยภูมินี่ก็หลายหมองหลายบอนอยู่
โอ้
โอ้เป็นตะย่านเทลา
ไม่ไงนั่นทั้งหลายทั้งวอน
สบายใจคำแพง
โอ้ยอย่าสีไม่ไงเถอะล่ะไม่ไงนี่เขียวอยู่สองเล่มปะนะ
บักผู้ไล่มันมาจังไหนบัด
อยู่ตรงนี้เถอะนะนะเออมึงมีเขียวสองเล่มกูสีสองเทียพะนะโอ้ยข่อยเบิ่งแล้วข่อยสลดใจสลดเกิน
แม่กับญาติกัน
เออ ไปซ้าย
เอากูไม่อยู่นี่สี่เหลี่ยมมันคมขืนอยู่ใจ
โอ้ย ก็ให้ยามาได้ให้แรงใส่เออ
ให้ก็ไฟใหม่ทีมย่ำตายมูฮา
โอ้ย
เท่าพ่อตายแล้วก็ยังมักเซิงอยู่
แต่มึงยังเซ่อ เรื่องจนตกสากอีปอบมัน
โอ้มีดอก
พวกขึ้นฉากคนนั้นนะบอก
ไม่ยังอ่ะไปประกาศหาไป
รถขวางประตูเข้าออก
โอ้
กง เก้าสองศูนย์สามชัยภูมิรถโตโยต้ายี่ห้ออีซูซู
ไว้ มาหลายรถแท้
ไปไปเรียนรถเด้อเก้าสองศูนย์สามเด้อ จอดก็เป็นจอดได้หนองเดี๋ยวจะมาเชี่ยงทางคน
คนมันหลายนั่นล่ะคนรู้สิจอดมองไหน
ว่าหลายจังเลยงานฟรีอีหามนะ เอา
แล้วงานเก็บบัตรเดี๋ยวหา
กินข้าวแรกแล้วนอนเฉยตุ๋ย
ไม่ไงจะบอกนั้นบอกนี่
ยังอีก
มันมีข่าวอะไรมาบอกเจ้า
แล้วซอถึงมึง
โอ้ยพ่อใหญ่เฮานั่นแหม่
เมาเราจะไปเอาบุญน่ะ
แล้วไม่ได้มาแล้ว
เป็นหยัง
มาเล่นสู้
มึงเห็นลักษณะอีเมียหน่อยมันบ่
เห็นบักชา
เอาสู้ผู้ฟังเดี๋ยวนี้
อ่าหัวงอก
อ๋อ เป็นยังไงอีกล่ะ
ใช่เสือมะหอม
แขนสั่นหรือแขนเงา
แขนยาว
ฝันคิวเติมอยู่ตัวละมึงเป็นยังไงอีก
ข้างในเป็นเสือมากระแรง
โอ้ เออ
นั่งพี่
เอา
ที่ปอบมึงเอ้ยเถ่าอีตายใส่แป้งเพิดอยู่ บ้านอสมบ้านน้องสีมรด
บ้านดอกสีเบอร์ไซจังสี่ตีหา
นี่ซุ่มมาผัวตะหน่อยอันเนียวไปอยู่เป็นมึง มานี่กูจะถามมันนึง
เป็นยัง
มึงจะเป็นเมียน้อยผัวกู
ไทยวะ
หลานกูวะ
ไม่ไงค่ะว่าบ่เบิร์ด
ไม่ยังลูก
ยัง
ไฟฝัน
ฝันแม่ไม่ยังเนาะไปกูพาไปในบ้านจะเข้า
เออ เจ้าที่ไปใส่ก็แต่งตัวดีแท้
แม่ป้าผู้ลุงทัวสิบวช
ฮะ
ลูกเขากลัวสิบ่ไปกูสร้างมันไปผมผมแล้วก็มา
ฮะ จะเหมารถไป
ขอย่างเอาดิแหม่
โอ้ยก็เป็นคนขี้ลาฮะผมมีรถมีลา นี่นี่เขามีรถ
ย่างเอากับหมอไปบ่
หลานออกรถติไปเป็นดารา
แกนเดบูมันไปท้ายหนังหลายเรียงเลย
โอ้
เลยเงินมาออกรถฟอร์ดขี้หนีก็มูในบรรดารถเออแห้งแห้ง ฟอร์ด เล่น ฟอร์ดเล่น
โอ้ย รถมายุ่ยเถอะเนาะ
แม่มันจะเป็นเลียเชียงอ่ะ
หลีกเด้อขับขับแห้งบ่ได้เด้
ยังล่ะ
มันขู่
ผมมีคนบังโคตรอยู่รุ่น
เอาไปสิครับ
เอาไปไปไปมามากูขับเองหาไปป้าผมจะมาทัดงานเพิ่น
เออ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 เดี๋ยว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 ไม่ไงเดี๋ยว
ฮะแม่ยัง
คุยจะตามคอย
แม่ยิง
เฮ้ยมันนี่ก็ขับเอง
นั่น
หยอกกันป้าของเล็กๆน้อยชูนี่ งับไปบ้าน
ฮะ
ฮะ
งับไป
เอาขึ้นที่ได้งับ
ดีกูว่าหวีบ่อนี่
ป้าเป็นไงปะนั่น
มึงเบิ่งโหลดตาหมากกูพ่ายอยู่นี่
โอ้
โอ้ยมันก็บ่วีดแล้ว
ยังอีก
นั่งยังสี่เว้ยเขาก็นั่งคาบตัวเนาะเออ
นางคาบหยังนางคาบหยัง
นั่งคาบเบาะ
เห็นบ่เปลี่ยนแล้วมันจะได้เส้น
อีปอบเฮ้ย ส่วนทำไมไงทั้งหลาน
เนี่ย
นั่งข้าบอกว่าเอ็นบ่เป็นตี
นั่งจังไหน
โอ้ยอีหนึ่งเถ่าพ่อตายยังมาบอกหลานอยู่เฮ็ดจังสี่เบิ้งสิบอก
ไหนล่ะ
นี่ข้าบอก
โอ้ย ปัญญาอ่อน
สลัดไงเฉพาะมึงจบปสี่นะ
ไม่ไงมันก็บ่ไปน่ะ
ไปแม่มันถึงมึงบ่ยันน่ะ
เอาขั้นยันนี่จังไป
บ่ยันมึงก็ไปแล้วมอไซค์ยันแล้วก็
เป็นไง
ไม่ยังเย็น
หำเจ้าแป้ง
ยันรถมันแม่นยันกูอีปึกตะลุน
ยันรถ
ทั้งปึกทั้งบ่สดใส
ยันรถจะบอก
เออ นี่มันมึงปึกมึงหนาสาโหดนี่แหละเนี่ยพอจะเอตามึงดูเดี๋ยวนี้
ได้ยัง
เล่นก็ได้ก็บ่ได้หัวพอนะ ผู้หัวก็ยังมีอยู่ล่ะ ทั้งเถ่าทั้งบ่มีเงินใช้หนี้ค่าเลข
โพดโพดนี่อะไรก็ได้ เกิดเรื่อง โอ้ป้า ทุกจ้า ป้างานฟรีคนกันมาเหมือนเงี้ยมาพูดให้เป่าบ้าน ให้จะมาถอดประตูเงี้ยมาพอ อ่ะขอเสียงหน่อย ป้า ซุ่มอยู่หลังบ่ได้มาหรอกแต่ซุ่มอยู่กลางปวดเหี่ยวลุกไปจังไดนี่ ใส่แป้งเปิดมาพร้อมที ขอบคุณค่ะขอบคุณทางวัดทางว่าทางคณะกรรมการจ้างทุกปีเลยมาทุกปีแล้วก็ประทับใจทุกปีนะคะ ห้องน้ำห้องท่าทั้งหลังนี่แหม่บอกจังน้อยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ตีดอก แต่ว่าผู้ใดไปขี่แล้วบ่ล้าง กะทิปวดแห้งโพดจะว่าซักครับเต็มโถอยู่เนาะ กระดอกกระเดีย ไอ้ที่มันห้องน้ำบ่ไหลเนาะนะว้า ใครล่ะ
เอ้าผัวผัวชื่อผัวว่าไง
ฮะ
ผัว
ผัวเมียมันคือเปลี่ยนหน้าไปสู้มือแท้ บอกเข้าไปใส่
ตายแล้วตัวแม่นตี
ผัวที
ผัว
กูตายตาย ผัวจะได้มาเหี่ยนแห้งแท้
มันมีสำนีละ
อุ้ยมันคือผู้ใหญ่บ้านทางอันนี่เถอะทางจัตุรัสแท้ โอ้โห ทางเทิงใส่เสื้อไหมอย่างดีข้างล่างใส่กางเกงสแลกใส่มะพร้อมที่เกือบสูง
คนมีจังสี่นี่
กระดอกกระเดียข้าซักกูบอกว่าอย่าจัดงานไงสะเพินมึงเห็นบ่มันลำบากผู้ลำบากคนมาเกียรติการว่าสัญญาจะคนบ่ยอมจากของเกียรติก็ได้เจ็ดร้อยแปดร้อยใบหาคนมาสันกินบ่อิ่มเมื่อบานเบาปืนน้ำป้อมผุดตัวกูละคนใส่ซองซาบาทยศ เสียงกูว่าไปขนาดใส่ซองซาบาทหอจะบรถยางหัวแม่ฮะโดยเฉพาะซุ้มแม่มึงบอกว่าจะเซิร์ชมันมามาหนีบ่ปืนคนเขาไปอยู่ในก้อนเจ็บตัวทหอห่อพ่อห่อแม่แกกระดอกกระเดียมันมาสื่อไว้แต่หึงมันจะมาห่อปัญญากูไปเงี้ยมันน่ะนะมาแพ้กันแท้ห่อพอไหมนะมันจะไปห่อดูพอมันตีว่าว่าไปมาเถียงกูมามาแม่มันแท้ขึ้นเสียงจากกูตีขึ้นเสียงช่วยด้วยผัวจะตีซอยแม่ผัวจะฆ่า
อีทีขามาใส่มึงได้ ผู้ใดที่ได้ตีได้ขามึงหันจักเทีย มีแต่มึงก็บอกแวะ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 ผู้เดียวอยู่หันมึงยานะมึงยานะมึงอย่าเรียกกระเทยกูเสียไปอีบาทนี่ เออเธอเธอ
แต่สมัยบ่ได้ลูกคือว่าเตียกสาวปานนี้
มันสมแขวกันเรื่อยๆแล้วคนเฮา
เออไก่เบ้าขึ้นเสียงน้ำจักหน่อยแน่
มานี่ด้วยมึงมาใกล้ๆกูด้วย
ไปเห็นหยัง
ปาดเธอมิแต่มึงว่าแวะแวะผู้เดียวบารันว่าจะให้จัดงานจัดการมีแต่เตือนตีสองตัวพวกกูพามึงไปหาเสริมสวยอ่ะ
เสริมสวยแม่มันติกูพาไปหาซื้อปลาแดกแม่บุญนำมาใส่งานสะดอก ไม่
กูเห็นเขาได้ท่องเอ็มร้อยแจกกูก็อยากได้คือกันดิ
เอา
ซื้อให้กูใช้เนี่ยเป็นหยัง
ซื้อแม่มึงหยังมึงก็มาส่งเอาก็ส่งฝาแต่วุ่นๆอยู่
ท้องพ่อกูส่งตัวสองฝา
ป้าฝาเอ็มร้อยดิจิเทา
ฝาก๊อกเขาก็ฝาปิดหมอ
อ้าแม่มึงไปส่ง ส่งส่งนะมันจะเป็นจับคิกโซ่มันแต่แม่มันใส่ขันบอกเขาแม่มาเถียงกูมามาแม่จะกูจะบืดไม่บืดไปหนีซ้ำเนี่ยไปนั่งอยุพูดเดี๋ยวจะเถียงเนี่ยเถียงหาแม่มันจะเถียงเนี่ยเย็ดแม่มันนี่ ไม่
สวัสดีค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก บ่คิดพอมือรอเฮาไปสีใส่ขางทางรถไฟ
เจ๊ ไปล่ะ
สวัสดีค่ะปานีโม
เอ๊ะ
ป่านี่โมมันเป็นป่านี่โม
ฮะ
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพแม่นาคกันแม่ แม่พี่เติ้ลเหรอคะแม่แม่แม่
อ่า
ทำไมหน้าเหมือนแพมเพิร์สกินเยี่ยวจังเลยอ่ะ
แต่งหน้ากับผู้งามจังสีต้น
หนูแฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่เฮาลูกไผ่เฮา
ลูกไผ่
มาจากจัตุรัสค่ะ
บุ๊ ป้า ลูกไผ่จะไหนมันคือขนมถังแตกแต่พี่
ย่าเดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลก่อนค่ะ
อ่าไปเร็วๆชมกับว่ามาจากตุลาเนาะ
ย่าด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ย่าด้วยค่ะ
ปู่ด้วยไหม เอาปู่ด้วยมา โอ้ยดีนะมึงออกแต่เวียนนะ
ไอ้อยู่ กูเชียร์เราจัด
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วค่ะทำไมเอาอีกล่ะ
โอ้จะเป็นแง่ ก็เลยจะลงใส่ไฟ
ได้แล้วกับลูกแน่
มันลุกยากนี่แหละ
หนึ่งสองอ่ะ อ่ะ
โฟกัสอยู่เหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
เหลือหลายใบเลยมันวนอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
ครับผม คนจนแจกผู้อื่นแน่
ก็เก็บไว้จ่ายค่าลูกหวยเนาะ
ขอบคุณเพื่อนหน่อย
อ่ะเตรียมตัว ขอบคุณค่ะ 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 น่าจะมาพร้อมกัน
มาปูแต่เทียงผุติแม่ศาสตร์มาอยู่หนาแห้งเฉย
ดีนะเขาเอาแคทวอล์กออก <laughs> ย่า
บ้างมาอยู่พี่จะบอกก็ลูกไพ่
บวชก็ไม่ยอมบอกเลยอ่ะ
เอาย่าไม่มีเวลาหันดีเนาะ แต่งเนี่ยแต่งตัวจะได้ว่าแม่จัตุรัสเบ้าพื้นแม่พอแห้งแบบที่
อ๋อย่าอย่าพึ่งเอาตังเอาตัง
พี่น้องมึงมาหลายแต่มึงมาไปกะลีอยู่นี่สติ
ย่าด้วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะคะ
ย่ามาเป็นกะหรี่กับเพื่อนแม่ย่าเลย
เอา
มาน้ำกันสิแม่สู
ขอบคุณค่ะ หนึ่ง
เออเออ
ไม่หยัง
ไฟดูด
แม่มึงนี่นั่งดีๆ
เอาไงหลังลงอันถ้าตายจำจักว่า
เออ กูว่าเอานะคะ
ก็เอาเอาหลงทางขอบคุณค่ะ มีอีกไหมคะนั่งดูเฉยๆหนูไม่มีสิบยี่สิบแล้วแม่
หนึ่งสองอ่า
ถ้านั่งย่าระวังบักฉันหลงบัวออกมานะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
มาอีกแล้วอ๋อคนมาหาที่นั่งนึกว่าจะเอาตังค์มา
โอ้ เอเมื่อกี้
โอ้ยมึงจะเฉียวเว้ย
ย่า
เดี๋ยว แต่งตัวจะได้ไม่เกียรติงากับปูเทศ
เอามางานบวชก็ต้องชุดขาวไงคะ
พูดขาวมาสิไปยังพี่น้องนั่งตั้งหลังไกลๆกันเลยเห็นอีโมโจมึงอีโมโจมึงเนี่ย
จะมองเห็นได้ยังไงคะย่าคุมเข่าเลยนะคะ
เฮล มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล เปิดประตูให้
อันนี้ไม่ใช่มงคลค่ะย่า
อันนี้อะไร
หัวคน
ฮะ ย่าเห็นของหนูแล้วนึกถึงหนังสมัยก่อนเลย
เรื่องอะไรคะ
สวรรค์เบียร์
ปู
เย้ คนมาเป็นพันเป็นหมื่นมาหาจับของลูกของเต้า ญาติลูกยังไงคนไหมแม่
บอลไหมปู
เอ๊ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อะไร อะไร
ปูยิงหีหนู
แม่มึงที่ ตัวมือคือบายเอามือนี่คืออีกมันจะเลิศเป็นเจ้าของมันอ่ะ ไม่
ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
จ้า
ย่า ปู่นิสัยไม่ดี
ตายแล้วเนี่ยกูมาดิโอ้ยตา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 ย
ย่า
เอาขึ้นเอาขึ้น
ย่าย่า
ว้าย
เออ
โอ้ย
เออ ขนาดวันนั้นมือเดียวด้วยนี่ ลมพัดมาจะได้ขี่ตึบเลยอ่ะ เหม็นนะ
ย่า ย่าก็บวชเหรอคะ
บวชที่สัตว์
ผม
ผมยังไงย่าเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่ผมย่า
ฮะ
ผมย่า ย่าร้องไห้ทำไมอ่ะ
ผมเสีย
โอ๊ย มันกองอนต่ออยู่นี่
ปวดสว่างไหม
ก็ไม่บอกเนาะ นี่ไง ย่าเป็นมะเร็งเหรอ
ไม่ใช่
หมอนัดทำคีโมวันไหนอ่ะ อุ้ย จับได้แล้ว
อะไร
ออกข่าว
อะไร
ออกข่าวจะนะ
มึง มึงใช่ไหม
หมอลำดาราออกข่าวอยู่แล้ว
ไม่ไม่มึงใช่ไหมที่หลอกพระเอกหมอลำขึ้นไปดูดคอบนกุฏน่ะ มึงมาจากอุดรใช่ไหมอีกองค์หนึ่งอยู่ไหน
ไม่ใช่
พระกระทบ
วะ พี่ตบไปนอนเล่นทุกคนสันดอกนา
รอเล่น
แม่เจ้าภาพ
ย่ามาหาเหาให้หนูหน่อย
ไปเรียกไปนั่งอยู่นะ
ไปไม่ไงเจ้าหอไป
ไอ้ห่อไอ้หยังเป็นการเป็นงานแม่มันเลยว่าขาหมูขาหมูทุกคนกินบุ
เอ้าวันนี้เนี่ย
โอ้ยหวัดดีลูกล่ะป้าแต่มึงผิดบักเสียบ้านี่บ่ใหญ่เลยเนาะลูกกู หวนเขาหวนเขาลูกกูก็ได้
โอ้ยได้ซ้ำนี่ล่ะ
หมาผู้ใดบ่ใหญ่มัดเดียวกันอยู่นี่บาด อืม
ยายแบบวันเกิด
หาสักก้อนเด้อถูหาอยู่หันสักก้อน
ป้าคือมีวันเกิดแต่ว่า
โอ้ยมันเกิดกับชื่อใดถ้าพ่อสอดอกจะมามือนี่หยัง
อาป่ามาเด้อผู้ใดเสี่ยวมาให้เล่าก็ได้ถ้ามือเผาไม่ได้ไปสนอกวะ
หัวจะเกิด
โอเค
ตาย
คือสินไหมกูแท้สุดนี่กูคือจังเห็นอยู่ในตู้ เฮ้ยแม่นี่ดีสวัสดีลูกไผ่ปากประแดง
กองมันนั่นละอีอาปากหมา
เอามึงก็บอกว่าแสบแม่มันเถอะกูยังบ่ถือเลขเด้อมึงเด้อ
กูไม่ได้เชิญมึงมาแต่กูจะบอกไปก่อนเด้อ
เอามึงบอกมาดิมึงจะต้องไปหาหันขาไปทอดตะวันออกดีวะ
อย่ามาขึ้นเสียงจากกูนะเฮียนกูนะ
เอาปฏิโทกูได้วันเรียกกันคนเรียกกันสมากันแท้
เออ
กูจะมาตัวสัตว์เรียกวันเราเรียกขาจะมาขาดาคุย
เอาเลยไปไง
ไปซุยๆกูอยากคุยอย่างไร
ตีมาเลย
ต้องผีตีนจะมาวิ่งเหมือนมึงลมเนี่ย
เอาเลย
ที่ปอบอีกไรบ่มีหามแล้วร้านน่ะ
เอามาเป็นก้าวคักแท้บ้านแม่จะมาสอนเด้อ หนีไปหาคนฟังตารางจะไปเก่งของกูน่ะของจริงมึงน่ะของแท้เดี๋ยวมึงเจอสนตีนกูนะ
หอนแม่มันถือว่ามันเปียก
เปลี่ยนแม่ถึงว่ามันหมายปอบมึง
ไม่บ้านเขาเขาโดนปานนี้เขาขากันแล้วนี่
ไม่ล่ะฮะ
เจ้ากล้าตีกันแล้วบ่เป็นไง
ภาษาลูกไผ่เกิดรุ่นกูซ้ำตัว
อะไรเจ้ากล้าตีกันเป็นไงขบวนหลวงปู่
หลวงปู่แม่มึงจีแม่สภาพแม่ป้ามึง
แต่เราเห็นเหลียงเนาะ อาจจะตีกันนี้เป็นกรรมการให้ มามาเขาจะตีเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลางผู้ใดเหยียบเส้นกลางผู้ใดเกรง
กูนี่เก่ง
มึงเก่งขนาดกูเก่งกับมึง
จะทาง หล่อแม่น้ำกู ฮะ
แม่ จะเป็นยังไงแม่
สโลโมชั่น โมโนแม็กภูมิใจเสนอ
อีสานตุ๊ดซี่สองพัน
กูเศร้าเนี่ย มาสากกูมึงกูสอดโรงพยาบาลไงสิ ป้ากูไปใส่กับป้าไปแต่ว่าจะไปโน่นสงาเด้อ
เป็นหยัง
หมอบอกว่ามวน
จ้า เจอจตุรัสก่อน ไปเรียนสัญญากันแล้วกันย่าเท้าเจ็บไหมคะ
เจ็บหลาวแม่ลูกแม่ลูก
อ๋อไม่แล้วไม่ใช่แม่กูแม่
จะมาถามให้ยังโอ้ยมาแม่เอาเจ้าลุกขึ้นมาโอ้ย
โอ้
แม่ เจ้ามากุยแท้
แม่ไม่ชอบอาบน้
ถ้าคิดมาดีแต่นอเนาะ
จะจะออกมึงมากเลยกินมาตั้งเท่าเท่าชั่วมือนี่นะ
เอามาตาถามว่าเออใครอยู่กับผมมานั่งอยู่นี่
เนี่ย
เอาสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นแล้วเนาะ เอาแม่อ้าปากขึ้นคนจะดับกลิ่นให้
โอ้โห
เดี๋ยวนะครับ
ยังไง
คนไม่เห็นเห็นปะ
โอ้ย ไม่แย่กว่าให้
ตั้งแต่เมียมาแต่งหน้าไม่ค่อยแก่เลยนะคะ
ซอยจนคิวกูเบิด
เอาอ้าปากขึ้นก็จะรับกินให้
ตานี่หูเขามันตัวนี่กูหูออก
นะเตรียมตัวนะ
คิดดีๆนะลูก
อ้าว
เออ ลูกกตัญญูกับจักปฏิบัติปฏิบัติ
เออ ใครแน่ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย
ยี่ห้ออะไร
สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ๋อ
ใช้แล้วดี
อ่า
ฉีดเพียงหนึ่งที
จ้า
ดับกลิ่นหินหมดวันพอดีเลย
ปูฉีดให้หนูด้วย
โอ้โห นี่หรือหม่ำชัยภูมิ
บ่แมน
อะไร
น้องน้ำข้างหลังนี่ต้นทูบ ระวังงูเด้อระวังงูเด้อเถ่าเด้อ
กลัวงูเหรอ
เออ
ถ้ามีงูเราไม่ต้องกลัวถ้ามีงูเราก็เผาแม่งเลย
จะบ้าเหรอปู่
อะไร
หีนะไม่ใช่อ้อยตอสอง มันก็ไม่เป็นราคาสิ
นี่นี่นี่พ่อใหญ่มันมาทางนี้เกินไปอ่ะทางนี้มันไม่เสมอกัน
ไม่เสมอกันเหรอไม่ยากหรอกเราก็ไล่ขึ้นไปสิ
โอ้เฮ้ย ทำไมเหมือนงัวพันบาซิมจังเลย โอ้ยมันก็บวมกลางสิ จัดที่นี่หน่อย โอ้ยมันก็บวมเหมือนเดิมนี่
อีเด็กเป็ด ป้าใหญ่ฉีดได้แล้วค่ะ
สีเทาสี
อันนั้นเดี๋ยวเจอนะ
หอมหรือยังปู่ดมสิ
ว้า
หอมไหมคะ
แม่มึงโอ้ โอ้โหอีนี่
อะไร
หน้าปูมาทั้งหีมึงแล้วนี่
แง่มึงเอ้ยเห็นของลูกไผ่เหรอแง่ไส้แง่ไส้แง่ไส้
ดูชีมีปากกระจับด้วย
แง่มันคือกางเกงในลายลิงแถวนี้
หน้าม้าลงก่อน
งานไปทางนู้นที่เขาไม่เห็น
สวัสดี
อ่ะ ขยับปากเลยด้วย
เอาหน้าปูขึ้นมา
ปู่ยืมผ้าหน่อยค่ะ
ไม่มีไม่มี
ย่าเท่า
อืม
ยืมผ้าหน่อย
อาเชียนออกลูกหลานมันหนักเกียดคนหลวงคนหลาย
เป็นหวัด
เอ้ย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 โอ้ยโอ้ย
อ่ะคืน
อย่ามึงเอ้ยทั้งเจ็บทั้งเหม็นว่ากูวันเนี่ย ตายซะแล้ว
เอ้าว่ามันกุยอย่างเดียวประเทศแท้แม่ใครแล้วกินดิบตลอดเหรอตัวนี้
ทุกวันสละเทา
เพราะว่าจังสันจังไหนนี่แม่ขี่กันตื่นแล้วออกเลยนี่แม่นี่
โอ้ยอย่าดิ่นอย่าดิ่นมันเป็นฉีกกระเตือ
มันว่าแม่ขี่กันตื่นยังไง
ว่าโลกกู กูได้หัวขวานเอากับแก้ม
เอ้ย
เอ้าขี้มันต้องชิมไปละบาทเนี่ย
ไปเอิ้นแม่เจ้าเร็วๆเดี๋ยวนี้สุกกองเงาโทรมาพอแห้งแล้วไปเร็วๆไปพอกันอยู่วัดแล้วเท่าเด้อ
เร็วๆไป แง่ที่วัดกูนะเร็ว
พี่